รัฐบาลเปิดตัวไลน์สติกเกอร์เพื่อประชาสัมพันธ์การส่งเสริมหลักค่านิยม 12 ประการ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ นายยงยุทธ ยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ และนายพรชัย รุจิประภา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา หรือ ICT แถลงข่าวการจัดทำลายสติกเกอร์ประชาสัมพันธ์ค่านิยม 12 ประการ โดยได้รับความร่วมมือจากกระทรวง ICT กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ออกแบบและจัดทำพัฒนารูปแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นตัวละครเด็กหญิงที่มีความสดใส แสดงท่าทางต่างๆ เช่นการกราบไหว้ทักทายผู้ใหญ่ เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชน โดยสามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม ถึงเดือนมกราคม 2558 อายุใช้งาน 90 วัน และมี Official Line สำหรับสื่อสารระหว่างรัฐและประชาชนได้อีก 1 ปี คาดว่าจะมีผู้สนใจดาวน์โหลดกว่า 3 ล้านคน ยืนยันว่าการใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า โดยเป็นงบออกแบบและดำเนินการ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น 7,100,000 บาท ซึ่งได้รับส่วนลดจากบริษัทไลน์จากเดิมที่ต้องมีค่าใช้จ่ายถึง 7,800,000 บาท